สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปสั้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นคลิปของชาวราศีมิถุน เราจะพูดถึงเรื่องของดาวอังคาร ซึ่งดาวอังคารเนี่ยเขาจะย้ายตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม จนถึง ยี่สิบหก สิงหา จากราศีเมษไปอยู่ที่ราศีพฤษภ ซึ่งได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นประเกษตรกับราชาโชค ทีนี้เราก็ต้องดูว่า เอ่อ ในเรื่องของดาวอังคารของชาวราศีมิถุนเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ดาวอังคารเราชาวราศีมิถุนก็คือเป็นเรื่องของอริกราภะ ถ้าเรามองในมุมอริก่อนนะ ในมุมอริเนี่ย ก็ให้มองไว้สองมุม มุมบวกกับมุมลบ มุมบวกคือในการที่คุณจะบริหารจัดการกับคนใกล้ตัวของคุณเนี่ย คุณต้องใช้ความความขยัน ความนิสาวิริยะอุตสาหะ อดทน จะทำให้การบริหารการจัดการกับคนใกล้ตัวคุณเนี่ย เป็นไปในทางที่ดี แต่ถ้าเรามองในมุมลบปุ๊บ อริเนี่ย ก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ หรือโรคภัยเกิดกับคนใกล้ตัว เกิดในรูปแบบไหน อย่างเช่น สมมุติว่าคุณมีลูกน้องเป็นชาว ก็ได้เป็นคนต่างด้าว อย่างเงี้ย อาจจะมีปัญหากับใคร ดาวอังคารคือตำรวจทหาร อาจจะมาขอตรวจลูกน้องคุณก็ได้ อันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างฟังเพื่อจะได้เห็นภาพ แม้กระทั่ง คนใกล้ตัวคุณเนี่ย อาจจะไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะเป็นเรื่องของอะไร ออฟฟิศซินโดรมก็ได้ หรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ได้ อ่า อันนี้คือการยกตัวอย่างฟัง แต่ว่ามองแล้วไม่ว่าจะมีปัญหาหรือเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆเนี่ย เขา เอ่อ ก็คือคุณจะมีมิตรมาช่วยเหลือ เพราะว่าอะไร ดาวอังคารน่ะอยู่ในเรือนสุขเป็นคู่มิตร ต่อให้คุณมีปัญหา ปัญหาก็จะมีทางแก้ไข ต่อให้ เอ่อ คนใกล้ตัวไม่สบาย ก็อาจจะได้เพื่อนแนะนำให้เจอหมอดีและรักษาหายก็ได้ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจุดหนึ่ง แล้วทีเนี้ยดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจริญราภะ ก็มองว่าบางคนน่ะจะมีโชคลาภเกิดจากความเสียหาย โชคลาภไม่คาดคิด โชคลาภลับๆไม่เปิดเผย อันนี้ก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะ แต่โชคลาภเนี่ยอย่าไปพุ่งเป้าซะทีเดียวเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ อ่า บางคนก็จะเป็นในรูปของอะไรได้มิตรก็ได้ หรือได้ของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้นะ หรือ จะได้จากเขาเรียกว่าเอ่อ เป็นบางคนก็ได้เป็นเงินสดก็ได้นะแต่สิ่งที่ได้มาเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเช่นเงินก็อาจจะได้มา ส่วนหนึ่งด้วยส่วนแบ่งมาส่วนหนึ่งแต่ถ้าเป็นของเนี่ยน้ามองว่าน่าจะเป็นของที่ได้มาเนี่ยอาจจะมีตำหนินิดๆหน่อยๆเพราะอะไรล่ะอังคารน่ะ อยู่ตำแหน่งที่ราศีพฤษภเป็นประ เป็นประเกษตรกับราชโชคได้ของ ง่ายก็จริง แต่มีความเป็นประกับ เพราะว่า เป็นอริด้วยนะเลยมองตรงนี้ว่าของที่ได้มาเนี่ยอาจจะมีตำหนินิดๆหน่อยๆไม่เสียหายเลยมาก อันนี้คือเป็นการยกให้เห็นให้เห็นภาพจะได้เออ เราจะเห็นเห็นภาพกันได้ชัดเจนขึ้นทีนี้ก็ต้องไปดูตามหน้างานของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไรกันให้ไปปรับเปลี่ยน แต่มองแล้วว่าต่อให้ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น มัน ไม่เอ่อปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยปัญหาตรงนั้นน่ะมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยอยู่ ไม่ได้อยู่เรือนคู่ขัดแย้ง อยู่เรือนคู่มิตร ก็เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยก็ได้นะคะอันนี้คือก็ตามนี้เนาะ ทีนี้ก็ของ ชาวราศีมิถุนก็มีแค่นี้นะสำหรับดาวอังคารย้าย แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปกันแล้วก็มากดติดตามกดแชร์ต่างๆเนี่ยก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ขอบคุณนะคะ